8. สละลาคารสูตรว่าด้วยธรรมเทศนา ที่สละราคาร 906 สมัยหนึ่งท่านพระอนุรุทธะ อยู่ณสละลาคาร เขตกรุงสาวัตถีณที่นั้นแล ท่านพระอนุรุทธะเรียกภิกษุทั้งหลายมากล่าวว่า ได้กล่าวคำนี้ว่า ผู้มีอายุทั้งหลายเปรียบเหมือนแม่น้ำคงคาไหลไปสู่ทิศปราจีน บ่าไปสู่ทิศปราจีน หลากไปสู่ทิศปราจีน เมื่อเป็นเช่นนั้น หมู่มหาชนพากันถือเอาจอบ และตะกร้ามาด้วยประสงค์ว่า จักทดแม่น้ำคงคานี้ให้ไหลไปข้างหลัง บ่าไปข้างหลัง หลากไปข้างหลัง ท่านทั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร หมู่มหาชนนั้นจะพึงทดแม่น้ำคงคาให้ไหลไปข้างหลัง บ่าไปข้างหลัง หลากไปข้างหลังได้หรือ ภิกษุเหล่านั้นตอบว่าไม่ได้ขอรับ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะการจะทดแม่น้ำคงคาให้ไหลไปสู่ทิศปราจีน บ่าไปสู่ทิศปราจีน หลากไปสู่ทิศปราจีน ให้ไหลไปข้างหลัง บ่าไปข้างหลัง หลากไปข้างหลังนั้น มิใช่ทำได้ง่าย ทั้งหมู่มหาชนนั้นจะพึงมีส่วนแห่งความลำบากเหน็ดเหนื่อยแน่นอน ผู้มีอายุทั้งหลายอุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น พระราชามหาอมาตย์ของพระราชามิตรอมาตย์ญาติสาโลหิตก็ตาม พึงเชื้อเชิญภิกษุผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ประการ ทำสติปัฏฐานสี่ประการให้มาก ให้ยินดีด้วยโภคะว่า เชิญเถิดท่านผู้เจริญ ผ้ากาสาวะเหล่านี้ ทำให้ท่านเร่าร้อนมิใช่หรือ ท่านจะเป็นคนหัวโล้นเที่ยวถือกระเบื้องไปทำไม เชิญเถิด เชิญท่านกลับมาเป็นคฤหัสถ์ใช้สอยโภคทรัพย์และทำบุญเถิด ผู้มีอายุทั้งหลาย เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุนั้นเจริญสติปัฏฐานสี่ประการ ทำสติปัฏฐานสี่ประการให้มาก จะบอกคืนสิกขา กลับมาเป็นคฤหัสถ์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเป็นไปไม่ได้เลยที่จิตอันน้อมไปในวิเวก โน้มไปในวิเวก โอนไปในวิเวกตลอดกาลนานแล้ว จักเวียนมาเพื่อเป็นคฤหัสถ์ ภิกษุเจริญสติปัฏฐานสี่ประการ ทำสติปัฏฐานสี่ประการให้มากอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ 2. พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย 3. พิจารณาเห็นจิตในจิต 4. พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกษุเจริญสติปัฏฐานสี่ประการ ทำสติปัฏฐานสี่ประการให้มากอย่างนี้แล สละลาคารสูตรที่8จบ